เฮ้เฮ้ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วงเช้าๆฮะหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที ออกตัวเช้าแล้ววันนี้ เช้านี้มีภารกิจอะ ต้องตรวจสุขภาพประจำปีนะ <laughs> เช้านี้ก็เลยต้องรีบออกเดินทางเนี่ย เพราะว่าต้องงดน้ำงดอาหารนะต้องรีบไปเจาะเลือด เดี๋ยวค่าที่ออกมามันจะไม่เป๊ะๆนะ <laughs> เช้านี้อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาทุกคนโอ้สบายมากนะเช้านี้อากาศเย็นๆนะ เมื่อวานก็ฝนถล่มอีกแล้วฮะชลบุรี โอ้ตกหนักเลยนะเมื่อวาน ตอนนี้ก็ยัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะทำท่าทางอยู่ ออกเดินทางกันดีกว่า น้ำมันเหลือสองขีดแล้วตอนนี้ ขี่ไปได้เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยเก้ากิโลโอ้ สองร้อยแล้ว น่าจะได้ประมาณสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมอะ
Okay.
โอเค โอ้คือเงียบดีแท้เช้านี้ หรือว่าผมออกตัวไวกันไปเนี่ยออกตัวเร็วกันไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นี่มันหมาหรือแมวน่ะ แมวเหรอ น้องแมวยานะ เดี๋ยวเองจะเหลือแปดชีวิต โอ้เช้านี้มีหมอกมาแล้วฮะ นั่นทุกคนหมอกกำลังมานั่นคือเมฆหมอกนะเนี่ย ขาวๆนี่คือเมฆหมอกนะ ลอยต่ำมากแล้วเช้านี้ ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วหมอกเริ่มลงแล้ว ขวามือผมเนี่ยตรงบริเวณสระน้ำใหญ่ บรรยากาศเช้านี้ฮะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยมาดูซิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะกับเรื่องราวระหว่างทาง เดินทางไปกับรถคู่ใจของเราวะ Forza สามห้าศูนย์ นั่นฮะหมอกเริ่มลงแล้วข้างหน้า โอ้หมอกผ่านดวงอาทิตย์ละ โว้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  สวยงาม โอ้น้องหมา <laughs> คือนั่งเศร้าแท้ เหมือนนั่งคอยใคร อืมออกแต่เช้าก็ ก็ดีอย่างนี้แหละนะรถน้อยอะรถยังน้อยอยู่ โอ้หมูปิ้งหมูปิ้ง ตรวจสุขภาพก็บอกงดน้ำงดอาหาร หลังเที่ยงคืนนะโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ เดี๋ยวผลตรวจจะออกมามันจะคลาดเคลื่อนนะ เราต้องเชื่อฟังคุณหมอ โอ้รถติดแท้เช้าเนี่ยรถไฟมาหรือ เสียงติ้งติ้งติ้งไหมมีเสียงไหม ไม่มีนะ หรือว่าติดตรงที่ทำเส้นทางใหม่อะ เส้นทางใหม่ก็เมื่อวานผมมาอัปเดตแล้ว ยังไม่เรียบร้อยอะ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะ ตรงบริเวณรอยต่อมันยัง มันยังยังไงมันยังไม่เรียบทุกคน โอ้ยออกมาขนาดนี้แล้วก็ไปเถอะเจ๊ อืม <laughs> นี่ ยังอะยังไม่แก้ไขนะยัง เนี่ยมันยังไม่เรียบอะ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นอะอึ๊บอึ๊บ อ่า ถ้าเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะสวยฮะ โอเค ผ่านทางรถไฟมาได้แล้วก็สบายใจแล้ว อืมแดดออกแล้ว รับวิตามินหน่อยเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเฮ้ยหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีฮะ ถ้าถึงโรงงานเจ็ดโมงเนาะเดินไปที่จุดตรวจสุขภาพอีก ประมาณเจ็ดโมงยี่สิบ ฮะได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไฟแดงนะเช้านี้ โอ้ฟอร์ซ่าแต่งฟอร์ซ่าแต่ง สิ่งเต็มระบบ วันนี้ลองถ่ายที่ความละเอียด ห้าจุดเจ็ด เค ฮะ หกสิบ เฟรมนะ เดี๋ยวไปลอง ตัดต่อแล้วก็รีเฟรมดูว่าภาพมันจะออกมาเป็นอย่างไรฮะ แปด เค นี่มันใช้ความจำเยอะมากอะ ผมลอง หก สี่ เค หกสิบ เฟรมนะ แล้วก็ ห้าจุดเจ็ด เค หกสิบ เฟรม แต่ว่าตอนที่เรา กดส่งออกเนี่ย เพิ่ม bitrate แบบสุดๆไปเลย สองร้อย เลย เดี๋ยวลองดูฮะ โอ้ รถคันนี้ไฟอลังการมาก โอ้ รถคันนี้น่ารักฮะ โอ้ย ตายแต่เช้าแล้วเช้าเนี้ย <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติของที่ นิคมอมตะนคร การเดินทางทุกเช้าก็จะมีอุบัติเหตุนะ ยังไฟเขียวอยู่นะ หกนาฬิกาห้าสิบสามนาที อยากถึงโรงงาน ก่อนเจ็ดโมงอะทำได้ไหมบอกเนี่ย นี่รถคันนี้น่ารักนะ อ้าว โอเค ไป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  ต้องระวังครับ พวกรถนี้มันชอบฝ่าไฟแดง ผมออกก่อนคนแรกเลยนะ ฮะ เอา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 โอ้โหเกือบไปแล้ว นิดเดียวฮะ นี่แหละฮะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โอ้ผู้สาวเกือบไปแล้ว แล้วมายังไงเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ย <laughs> ย้อนสอนมาเหรอ โอ้ เกือบไปแล้วฮะ ต่อหน้าต่อตาเลย นิดเดียวเมื่อกี้นิดเดียว มอไซค์ก็รีบด้วยเมื่อกี้ ขี่เร็วด้วย โอ้ไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ ข้างหน้าโค้งอะ ต้องหลบก่อนนะโค้งโค้ง อันตรายอันตราย ถึงโรงงานก่อนเจ็ดโมงนะตอนนี้หกโมงห้าสิบห้านาที เขาจะทำได้ไหม มอไซค์ยังไม่เยอะนะแต่ว่ารถยนต์นี่เต็มพิกัดเลยฮะ มอไซค์ยังทำเวลาได้อะ จัดไป โอ้โหเกือบไปแล้ว พร้อมปะทะทุกเมื่อช่วงเช้าอะไรก็เกิดขึ้นได้อะ <laughs> อุบัติเหตุนะ แค่ขี่เลนตรงกลางเนี่ยก็อันตรายเลยฮะโอ้ยน้ำเยอะจังเนี่ย น้ำใกล้จะล้นแล้ว สะสมมาหลายวันแล้ว ตกต่อเนื่องเลยชลบุรีช่วงนี้ เขาเคลียร์ข้างทางแล้วทุกคนเนี่ยเขาเริ่มเคลียร์เคลียร์ริ่งแล้ว นะน่าจะได้ลาดยางเร็วๆนี้ฮะ หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีฮะไอ้ย่า ถือว่าเร็วใช้ได้นะเนี่ย เห็นสะพานแล้ว แต่น่าจะยากอยู่นะ น้ำท่วมหรือเปล่าข้างหน้าเนี่ยน้ำท่วมทุกคน น้ำท่วมแล้วฮะ นั่นนะฮะขวามือผมทางเข้า เข้าอะไรเนี่ยโอ้รถตู้คันนี้เขาจะเลี้ยวนะ นี่ทุกคนน้ำท่วมแล้วโอ้ยเดี๋ยวเลิกงานวันนี้มาขี่รถเล่นดีกว่าโอ้ยน้ำท่วมน้ำท่วม ชอบมากเลย เดี๋ยวมาล้างรถดีกว่าเดี๋ยวเลิกงานวันนี้นะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะ ไม่รู้ว่าน้ำจะยังเหลืออยู่ไหมไม่ใช่มันจะลดก่อนวะ ชอบมากเลยน้ำท่วมชอบมากเลยโอ้ทางโล่งอะ เราช้าอยู่ใหญ่อะ ถนนโล่งแบบนี้ก็เสร็จฟอร์ซ่า ตื่นเต้นเห็นน้ำท่วมตื่นเต้น ลาพักร้อนซะบ้อเลย <laughs> ลาครึ่งวันนะมาขี่รถเล่นน้ำท่วม ผมเนี่ยโคตรชอบเลยน้ำท่วมเลย นี่ทุกคนก็เคลียร์เส้นทางแล้วเห็นไหมด้านข้างนะ อืม น่าจะ วันหยุดนี่เลยมั้งเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะลาดยางใหม่แล้ว คราวนี้แหละ มีเท่าไหร่ใส่หมดนะหมดปลอก <laughs> แต่ว่ากะเช้าก็คงทำไม่ได้แล้วฮะ ถ้ากะดึกได้อยู่นะกะดึกไม่ค่อยมีรถแล้ว โอ้ตกหลุมเลย <laughs> คันหน้าก็ตกหลุมผมก็ตกหลุมด้วย ดูรถบัสบนสะพานทุกคน ค่อยๆมาค่อยๆมา โอ้น้ำเยอะจริงๆอะเนี่ยน้ำมันใกล้จะ ล้นแล้ว มิน่าล่ะจุดนั้นถึงท่วมนะเมื่อกี้ โอ้โหตรงนี้แดดแรงมากเลย โอ้เจ็ดนาฬิกาแล้วฮะ ไม่ทันแล้ว เจ็ดโมงเป๊ะๆเลย เข้าสู่วงเวียนนะเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที คนที่ขับรถยนต์มาเนี่ยต้องยอมเลยนะ ตื่นแต่เช้าฮะ ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน <laughs> โอเค โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ